ครับสวัสดีครับสินค้าแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟหรือ generator นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Honda นะครับ รหัส อี เอ็ม หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ อี เอ็ม หกห้าศูนย์ คือรหัสนะครับ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้ราคาของใหม่นะครับ อยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งไฟกระแสสลับและกระแสตรงนะครับ ก็เป็น เอ ซี ดี ซี ได้ทั้งหมดนะครับ มีเฮิร์ตบอกนะครับ ก็เราตั้งสามารถตั้งเฮิร์ตได้นะครับ มีรายละเอียดบอกไว้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ใช้น้ำมันเบนซิน สี่ จังหวะ มีน้ำมันเครื่องอยู่ในตัวนะครับ ที่ผมบอกสามารถตั้งเฮิร์ตนะครับ ความถี่นะครับ ก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ มีลูกค้าถามมานะครับ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็เนี่ยฮะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กนะครับ สว่านหินเจียทีวีพัดลมนะครับ ที่กำลังไฟไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ดูนะครับ วิธีการใช้งานก็สตาร์ทแล้วเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ เอาลองสตาร์ทดู ตัวนี้อย่างสวยเลยนะครับ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยนะครับ มีสติกเกอร์จากร้านที่แกซื้อมานะฮะ เสียงเงียบนะครับ ไฟโชว์นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อย ไฟสีเขียวจะโชว์ ตัวปลั๊กใช้ไฟบ้านนะครับ สังเกตดูนะฮะ ตัวนี้หินเจียนะครับ สว่านนะครับ สามารถกดพร้อมกันได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีโหลดนะครับ ก็ใส่กับพัดลมหินเจียทีวีนะครับ ตู้เย็นไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้น้ำมันเครื่องหน้าเมื่อกี้เติมน่าจะเยอะไปนะครับ ก็มันพ่นออกมาเป็นควันนะครับ เราเจ้าของเดิมไม่ได้ใช้งานเลย เอามาล้างคาบูอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ อี เอ็ม หกห้าศูนย์ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ เติมน้ำมันตรงนี้นะครับ สีแดงแรงฤทธิ์สายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ